นี่เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ย่านศรีนครินทร์ที่อาหารอร่อยและบรรยากาศดี บอกเลยว่าใครที่เป็นสายคาเฟ่ save ร้านนี้ไว้ด่วนเลย และไม่รอช้าขอเริ่มที่เมนู salsa crab fruit salad เป็นสลัดผลไม้รวมที่เสิร์ฟมาพร้อมเนื้อปูและกรรเชียงปูเนื้อแน่น จะได้ความสดของผลไม้และเนื้อปูเนี่ยสดชื่นไปพร้อมกัน มาขอจัดจ้านกันด้วยเมนูสปาเกตตี้ขี้เมาซีฟู้ดเสิร์ฟมาคู่กันกับกุ้งเนื้อเด้งไซส์กำลังกินและปลาหมึกตัวเส้นก็ผัดมากำลังดีมีซอสขี้เมาเคลือบเส้นอยู่ได้รสชาติผัดขี้เมาเต็มปากเต็มคำขอมาหนักท้องกันด้วย pork chop steak เป็นสเต็กหมูคุโรบุตะมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่วตัวน้ำจิ้มแจ่วมีรสชาติเผ็ดหวานกลมกล่อมกินไปพร้อมหมูคุโรบุตะเนื้อแน่นเข้ากันอย่างลงตัว ยังมีอาหารไทยที่ผัดมาถึงเครื่องอย่างข้าวกะเพราเนื้อวากิวสับที่ผัดมาแห้งๆหอมเครื่องกะเพรามาพร้อมไข่ดาวเยิ้มๆต้องยอมรับเลยว่าอาหารของที่ร้านเนี่ยเขารสชาติถูกปากทุกเมนู และไม่ได้มีดีแค่ของคาวของหวานนี่เขาก็อร่อยไม่แพ้กันกับโอริโอสมูทตี้มาพร้อมวิปครีมจุกๆด้านล่างเป็นโอริโอปั่นเนื้อเนียนละเอียดบอกเลยว่าใครที่เป็นสายหวานเนี่ยถูกใจเมนูนี้แน่นอน ยังมี brown sugar toast เป็นขนมปัง burn ด้วยน้ำตาลทรายแดงมาพร้อม crumble และไอศครีมที่ต้องบอก